โอเคครับ กลับมาเจอกับคุณติในข้อที่ ห้า แล้วกันนะครับ ข้อนี้นะครับโจทย์บอกว่าอะไรนะ มาดูโจทย์กันก่อน โจทย์บอกว่าสนามกีฬาแห่งหนึ่งครับ มีจำนวนที่นั่งทั้งหมด พันสามร้อย ที่นั่ง แล้วแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มครับ สาม โซนด้วยกันนะครับ ก็คือโซน A ครับ กลุ่ม A กลุ่ม B และกลุ่ม C เขาบอกอัตราส่วนของจำนวนกลุ่มที่นั่งครับ กลุ่ม A ต่อกลุ่ม B เนี่ยเป็นหนึ่งต่อสิบ และอัตราส่วนของกลุ่มที่นั่งครับ กลุ่ม B ต่อกลุ่ม C เนี่ยเป็น สอง ต่อ สาม แล้ว ถามว่าแล้วกลุ่ม B เนี่ยมีจำนวนที่นั่งอยู่เท่าไหร่ครับ จะบอกว่าเมื่ออ่านโจทย์จบปุ๊บคุณนึกถึงเรื่องเดียวเลยครับ ตอนม สอง ครับคือเรื่องของอัตราส่วนและร้อยละ อัตราส่วนและร้อยละ แต่ข้อสอบหรือโจทย์ลักษณะเนี้ยมันอยู่ในใน part แรกคือ part ของอัตราส่วนนะครับ อัตราส่วนคืออะไรลูกอ่ะกลับไปทบทวนความรู้กันดีกว่านะจ๊ะ อัตราส่วนคือการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนตั้งแต่ สองจำนวนขึ้นไป โอเคไหมสองจำนวน สามจำนวน สี่จำนวนได้หมดเลย แต่การเปรียบเทียบอัตราส่วนเบื้องต้นน่ะเขาส่วนใหญ่จะคิดว่าอัตราส่วนต้องมีแค่ สอง เท่านั้นเว้ย แต่ที่จริงไม่ใช่ เช่นอัตราส่วนของครูต่อนักเรียน สมมติคุณครูครับอัตราส่วนของครูต่อนักเรียนเป็นหนึ่งต่อห้า หมายความว่าครูหนึ่งคนสอนนักเรียนได้ห้าคน ถ้าครูสองคนน่ะก็สอนนักเรียนได้สิบคนเราเรียกว่าอัตราส่วน โอเคไหมแต่พอเราเรียนอัตราส่วนไปสักระยะหนึ่ง มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เราเรียนว่านะครับอัตราส่วนของจำนวนหลาย ๆจำนวนหรืออัตราส่วนต่อเนื่องนี่แหละคือเกี่ยวกับโจทย์ข้อนี้อัตราส่วนของจำนวนหลาย ๆจำนวนหรืออัตราส่วนต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับวันนี้ มาดูกันคุณครูไอ้โจทย์แนวอัตราส่วนต่อเนื่องเนี่ยครับมันมันถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยาก มันจะมีลักษณะประมาณนี้ครับ ดูนะดูนะ มันจะมีหนึ่งคุณครู เราสามารถเชื่อมอัตราส่วนหรือสามารถเอาอัตราส่วนหลาย ๆ อัตราส่วนมารวมกันได้ การรวมอัตราส่วนสามารถทำได้โดยการพิจารณาอัตราส่วนร่วม พูดแล้วงงไหมงงอะดินะครับ เริ่มตัวอย่างดีกว่าคุณครู มาดูตัวอย่างแรกครับคุณครูครับนะ อ่าคุณครูดูตัวอย่างแบบช้าๆนะจ๊ะอัตราส่วนของจำนวนหลาย ๆจำนวน part ที่หนึ่งครับ เช่นคุณครูจะบอกว่าให้ ให้นะครับให้นี่ไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นนะแต่ให้คือให้กำหนดให้นะกำหนดให้คุณครูครับพบว่า x นะครับ x ต่อ y นะเท่ากับหนึ่งต่อสองนะครับประโยคแรกครับ x ต่อ y เท่ากับหนึ่งต่อสอง น้องครับเวลาเรียน <laughs> น้องคิดตามไปด้วยนะ มีกระดาษมีอะไรขึ้นมาทดกระดานดำไว้บอร์ดซื้อมาลองทดตามนะลูกนะ ให้ x ต่อ y ครับมีอัตราส่วนเป็นหนึ่งต่อสอง แล้วคุณครูให้อีกครับ และนะครับและ และนะครับและ y ต่อ z แล้วกันนะ y ต่อ z เท่ากับสองต่อห้า อย่างเงี้ยเฮ้ยและ y ต่อ z เท่ากับสองต่อห้า โจทย์อยากถามว่าคุณครูครับ x ต่อ y ต่อ z เนี่ยมีอัตราส่วนเป็นเท่าไหร่ คุณก็จะบอกว่าเฮ้ยวิธีการคิดมันคิดไม่ยาก อย่างแรกเอาง่ายสุดเลยนะง่ายสุดคือแอบมาคิดเลย x ต่อ y เนี่ยมาเขียนอัตราส่วนคือหนึ่งต่อสองอย่างนี้เลยเขียนคู่กันเลยคุณครูและเขียนต่อลูกครับ y ต่อ z ครูก็เขียน y ต่อ z อันนี้ z นะไม่ใช่สองนะลูก y ต่อ z ก็คือสองต่อห้า และสังเกตครับอัตราส่วนมีอะไรเหมือนกันครับปรากฏว่ามันมี y เป็นตัวเดียวกันตัวแปรร่วมครับตัวแปรร่วมหมายความว่าคุณครูเราสามารถทำให้ลูกครับเราสามารถเอาสองตัวนี้ไปขยับอย่างเงี้ย เหมือนฟิวชั่นนะเหมือนฟิวชั่นนะนึกออกไหม เดี๋ยวลบข้างบนนี้ทิ้งก่อนเนี่ย คุณครูแสดงว่ามันมีอัตราส่วน y เหมือนกันผมสามารถเอา y ไปรวมร่างกัน ซ้อนเหมือนซ้อนงงๆอ่านี่แหละครับคือคำตอบ x ต่อ y ต่อ z x ต่อ y ต่อ z มันรวมได้คุณครูมันเลยกลายเป็นหนึ่งต่อสองต่อห้าเห็นไหมนี่คือเทคนิคง่ายๆด้วยการรวมร่างเหมือนดราก้อนบอลนะมันรวมร่างกันโอ้ นะครับอันนี้คือโมโมไปนะแต่ถ้าเกิดเอาสาระแล้วกันนะถ้าเอาสาระคือคุณครูถ้านะครับตัวแปรร่วมนะครับไอตรงตัวแปรร่วมหรืออัตราส่วนร่วมมันมีตัวเลขเหมือนกันนะน้องก็สามารถนะ featuring คือแม่งรวมกันได้เลยตอบตัวเดียวเนี่ยก็คือ y เป็นสองได้เลยเพราะฉะนั้น x ก็คือหนึ่งครับต่อ y คือสองต่อ z กลายเป็นห้าแต่ว่าอัตราส่วน x ต่อ y ต่อ z คือหนึ่งต่อสองต่อห้าได้เลยนะครับข้อควรระวังก็คือคำถามเนี่ยครับบางครั้งมันเป็นโจทย์ง่ายๆแต่โจทย์ถ้าเกิดโจทย์สลับมาเป็น y ต่อ x ต่อ z น้องก็ต้องเขียนสลับให้ดีนะว่า x อยู่ไหน x เป็นหนึ่งก็ต้องตรงนี้ y เป็นสองอยู่นี่ z เป็นห้าก็ต้องอยู่นี้ต้องเขียนให้ถูกนะนี่คือข้อควรระวังให้เฉยอันนี้คือตัวอย่างแรกคือง่ายมากการเชื่อมอัตราส่วนที่มีอัตราส่วนของอัตราส่วนหลายๆตัวเอามาเชื่อมกันเป็นอัตราส่วนยาวๆทีเดียวนะแบบที่หนึ่ง มาดูแบบที่สองครับคุณครูครับนะแบบที่สอง อันนี้ลบไปก่อน อ่ะ ครูครับมาดูแบบที่สองครับคุณครูครับก็คือจะบอกว่าโอ้อัตราส่วนนะครับของจำนวนหลายๆจำนวนอย่างที่สอง จะบอกว่าให้ เนี่ย ให้ A ต่อ B แล้วกันนะ A ต่อ B คุณครูครับมันเท่ากับนะสองต่อเท่าไหร่ดีวะสองต่อสามคุณครูและนะครูขอเขียนไว้ๆแล้วกันนะและ B ต่อ C คุณครูมันเท่ากับหกต่อห้าแล้วกัน ครูถามแล้ว A ต่อ B ต่อ C คืออะไรอะแล้ว A ต่อ B ต่อ C มันคืออะไรอะ A ต่อ B ต่อ C ครูก็บอกอ๋อเด็กบอกหลายคนบอกง่ายมากคุณครูทำไมครับผมก็เขียนเหมือนที่คุณครูสอนเลย A ต่อ B เป็นสองต่อสามและ B ต่อ C เนี่ยมันคือหกต่อห้าแล้วผมก็ใช้การฟิวชั่นเลย อ่ะคุณครูซ้อนกันจบไม่ได้ทำไม่ได้ครับมันจะซ้อนไอ้ B บนนะซ้อนกันได้แต่อีตัวล่างอีกตัวเป็นหกอีกตัวเป็นสามอย่างนี้ซ้อนไม่ได้นะอย่างนี้รวมไม่ได้คุณครูครับเพราะฉะนั้นกรณีที่สองครับถ้าอัตราส่วนร่วมมันไม่เท่ากันเนี่ย มันไม่เท่ากันเนี่ยน้องทำให้มันเท่ากันก่อนโดยหลักการคือใช้การหาคอรนอนะครับเข้ามาช่วยนะครับหรือหลักการคูณหรือการเพิ่มอัตราส่วนเข้ามาช่วยเช่นเฮ้ยคุณครูต้องการให้ B มันเท่ากันอีกตัวมันเป็นหกอีกตัวมันเป็นสามทำไงอ่ะมีสองทางคือ หนึ่ง ฝั่งซ้ายมันน้อยจะคูณให้มันเยอะได้ไหมได้คุณครูก็เลยคูณครับอันนี้ก็คูณสองเข้าไปแต่เวลาคูณต้องคูณเลขนั้นทั้งอัตราส่วนครับสองก็ต้องคูณสองเหมือนกันสองคูณสองเป็นสี่ครับโอเคไหมสามคูณสองเป็นหกครับแสดงว่าอัตราส่วนใหม่ของ เอ บี คือสี่ต่อหกครับ แล้ว B ต่อ C อ่ะ บี ซี ก็คือหกต่อห้าครับแล้วกูถามว่า B เหมือนกันยังเหมือนกันแล้วครับซื้อเลขหกเพราะตัวทั้งหมดคือ สี่ต่อหกต่อห้าเป็นต้น ก็แค่นี้โอเคไหมนี่คือแนวอัตราส่วนง่ายๆนะครับเนอะเราสามารถเชื่อมอัตราส่วนของหลายๆตัวเข้าหากันได้โอเคไหมหรือแบบที่สามคุณครูครับแบบที่สาม แนวอัตราส่วนต่อเนื่องมันจะมีครับหรืออัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนจะมีหนึ่งครับการรวมอัตราส่วนสองการให้อัตราส่วนมาหลายตัวแล้วกระจายไปงงไหมงงดิงั้นดูตัวอย่างแบบนี้ เจอบ่อยมากครับคุณครูครับนะตัวอย่างที่สามลักษณะโจทย์แบบนี้เช่นแม่ แม่นี้มีบุญไม่เกี่ยวเลยครับแม่ แม่มีเงินแล้วกันนะแม่มีเงิน นะแม่มีเงินอยู่สี่สิบสองบาทแล้วกันโอ้แม่มีเงินน้อยมาก แม่มีเงินอยู่สี่ครูว่าน้อยไปเอาเป็นสักสี่ร้อยยี่สิบบาทแล้วกันแม่มีเงินอยู่สี่ร้อยยี่สิบบาท ต้องการแบ่งนะต้องการแบ่งให้ลูกสามคนคือใน A ใน B และใน C แหม A มัน A แม่มันจะมา A ใหญ่ตัวเดียวไม่ได้เอา A เล็กก็พอ แบ่งให้ลูกสามคนอันนี้คือขอพูดโจทย์ปรับๆแล้วกันนะ แม่มีเงินอยู่สี่ร้อยยี่สิบบาทครับต้องการแบ่งให้ A B C ตามอัตราส่วนดังนี้โดยให้ A หนึ่งส่วน ให้ B สองส่วนโอเคไหมและให้ C สี่ส่วนโอ้โหแม่โคตรแม่รัก C เกินไปแม่รัก C เกินไปหรือเปล่าให้ A หนึ่งส่วนให้ B สองส่วนแล้วก็ให้ C สี่ส่วนครับอัตราส่วนคือหนึ่งต่อสองต่อสี่ครับจากข้อมูลนี้คุณถามว่า A ได้เงินกี่บาท B ได้เงินกี่บาทและ C ได้เงินกี่บาทครับน้องคิดตามนี้นะลูกนะคิดง่ายๆก่อนนะถ้าเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้วิธีการง่ายมากให้น้องจินตนาการว่าอัตราส่วนมันคือเงินที่ถูกแบ่งออกเป็นกอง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 กองละเท่าๆกัน แล้วให้เป็นอัตราส่วนเช่นสมมติครูมีเงินอยู่สามกอง กองละเท่าๆกัน ให้คนซ้ายหนึ่งกองคนขวาสองกองแสดงว่าอัตราส่วนที่ให้ไปคือหนึ่งต่อสอง จากทั้งหมดสามกองนะโอเคไหมนะครับอันนี้คือสิ่งที่น้องต้องรู้ก่อนแต่ในทางกลับกันถ้าคุณครูบอกว่าเฮ้ยครูมีเงินเท่าไหร่ไม่รู้แต่ครูแบ่งให้คนแรกหนึ่งกองคนสองสองกองคนสามสามกองครูถามว่าเดิมเนี่ยครูมีเงินอยู่กี่กองคุณก็สามารถรวมกลับไปได้จากข้อมูลที่น้องรู้มาคือเฮ้ยอันนี้หนึ่งกองเว้ยอันนี้สองกองเว้ยอันนี้สามกองเว้ยหนึ่งบวกสองบวกสามเฮ้ยเดิมเรามีเงินอยู่หกกอง แบ่งออกเป็นอัตราส่วนคือหนึ่งต่อสองต่อสามอันนี้คิดแบบรูปธรรมนะคิดแบบรูปธรรมที่สุดเลยคือเฮ้ยน้องต้องเข้าใจก่อนว่านี่คือหลักการของอัตราส่วนเข้าใจไหมเออพอน้องเข้าใจหลักการของอัตราส่วนเลย มันก็ไม่ยาก นะแม่มีเงินอยู่สี่ร้อยยี่สิบบาทแบ่งเป็นกองกองละเท่าไหร่ไม่รู้กี่กองก็ไม่รู้นะครับแต่แบ่งให้ลูกเนี่ยสามคนหนึ่งส่วนสองส่วนสี่ส่วนแสดงว่าไอ้หนึ่งส่วนเนี่ยคือหนึ่งกองโอเคไหมสองส่วนก็คือสองกองนะเนี่ยหนึ่งกองอันเนี้ยสองกองอันเนี้ยสี่กอง แสดงว่าเดิมแม่เอาเงินสี่ร้อยยี่สิบแบ่งออกกี่กองก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ๋อแม่เอาเงินสี่ร้อยยี่สิบแบ่งออกเจ็ดกองกองละเท่าเท่ากัน อันนี้คือวิธีคิดที่ง่ายที่สุดถ้าน้องนึกสูตรอะไรไม่ออกให้เข้าใจความหมายอย่างนี้ถ้าน้องเรียนอะไรก็ตามแล้วเข้าใจหลักการที่มาหัวใจของมันต่อให้น้องแม่งจำสูตรไม่ได้น้องก็หาคำตอบได้ โอเคไหมโอเคได้นะคุณครูครับเจ็ดกองครับนะเท่าๆกันครูก็เริ่มอ๋อเจ็ดกองก็สี่ร้อยยี่สิบหารด้วยเจ็ด เจ็ด หก สี่ สองเติมศูนย์อ๋อคุณครูครับแสดงว่าไอ้หนึ่งกองเนี่ยเท่ากับกี่บาทลูกหนึ่งกองคือหกสิบบาทเป็นต้น ดูแล แสดงว่าพอเรารู้ว่าหนึ่งกองคือหกสิบบาทมันก็ง่ายแล้วคุณครูครับทำไมครับเพราะว่าหนึ่งกองคือหกสิบบาทคนแรกไม่ได้หนึ่งกองก็คือหกสิบบาท ก็กองเดียวไงคนสองคุณครูได้สองกองก็หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสองอ๋อคุณครูได้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท คนสามแล้วคุณครูหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่อ๋อคุณครูครับสองร้อยสี่สิบบาทนี่คือเงินแต่ละ ส่วนที่แต่ละคนได้โอเคไหมอันนี้คิดแบบรูปธรรมแบบนามธรรมบ้างลูกครับนามธรรมคืออะไรนามธรรมคือสมการสมการก็เลยบอกอ๋อคุณครูถ้าเกิดเราเราเราอุตส่าห์เรียนมาถึงม สาม โรงเรียนดังๆโอ้อยู่สวนกุหลาบสามเสน ผมจะมานั่งคิดอย่างนี้เหมือนเด็กประถมมันธรรมดาเกินไปคุณครู มีวิธีอื่นไหมได้นะ บอกว่าน้องคิดอย่างนี้ เออคุณจะบอกว่าอัตราส่วนมันเป็นแค่อัตราเฉยๆอัตราอัตโตเฉยๆนะครับมันยังไม่ใช่จำนวนครับเพราะหนึ่งส่วนครับหนึ่งส่วนครับหนึ่งส่วนมีเท่าไหร่ไม่รู้คุณครูให้แต่ละส่วนมี A ส่วนหนึ่งส่วนคือ A ส่วนหมายความว่าคุณครูครับนาย A ได้เงินมาทั้งหมดครับ หนึ่ง A ส่วน โอเคไหมนาย B ได้เงินมาทั้งหมด สอง A ส่วน ไม่เอา A ดีกว่าน่าจะเป็น x เพราะ A มันซ้ำกับตัวแปรนี้โอเคงานเข้าแล้วอ๋อโอเค โอเคให้เป็น หนึ่ง x ส่วน แล้วก็นาย B ได้เงินมา สอง x ส่วน นาย C ได้เงินมา สี่ x ส่วน ซึ่งสามคนนี้ได้เงินรวมกันเป็นสี่ร้อยยี่สิบเขียนเป็นสมการคือ หนึ่ง x บวกด้วย สอง x ครับคุณครูบวกด้วย สี่ x ครับจะต้องมีค่าเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ ครับอันนี้คือสมการของโจทย์ข้อนี้มันก็จะรวมกันกลายเป็น สี่ x บวก สอง x บวก หนึ่ง x ก็กลายเป็น เจ็ด x ครับ เจ็ด x จะมีค่าเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ ครับแก้สมการย้าย เจ็ด จากคูณไปกลายเป็นหารหมายความว่าแต่ละส่วนนั้นหรือแต่ละ x นั้นจะมีค่าเท่ากับ หกสิบ บาทเป็นต้น โอเคไหมถ้า หนึ่ง x มีค่า หกสิบ บาทหมายความว่าคุณครูครับอันนี้ก็ หกสิบคูณหนึ่งครับก็แทนค่า x เป็น หกสิบ เข้าไป หกสิบคูณหนึ่งก็กลายเป็น หกสิบ หกสิบคูณสองก็กลายเป็นลูกก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ หกสิบคูณสี่ก็กลายเป็น สองร้อยสี่สิบ มันก็ได้เหมือนกันแล้วแต่น้องโอเคไหมนี่คือข้อมูลที่น้องต้องรู้ก่อนเว้ยสอนมาตั้งนานยังไม่เฉลยข้อนี้เลยกลับไปเฉลยข้อนี้กันดีกว่าคุณเชื่อว่าหลายคนนะครับอ๋อฟังข้อมูลแล้วก็น่าจะทำโจทย์ข้อนี้ได้แบบสบาย สนามกีฬาแห่งนี้ครับมีส่วนประกอบครับโจทย์ข้อนี้มีส่วนประกอบสำคัญคือหนึ่งครับเออสนามกีฬามีที่นั่งทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย ที่นั่งอันนี้เก็บไว้ในใจนะครับส่วนสำคัญที่สองครับคุณครูครับคืออัตราส่วนของ A ต่อ B เป็นหนึ่งต่อสิบ และ B ต่อ C เป็นสองต่อสามครับเพราะหนูต้องหาให้เจอกันว่า A ต่อ B ต่อ C มันแบ่งเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่พอน้องได้อัตราส่วน A ต่อ B ต่อ C แล้วน้องสามารถไปหาว่า A B C รวมกันเป็นพันสามแต่ละส่วนมีค่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ครับต้องทำสองอย่างครับอย่างแรกคุณครูเชื่อมอัตราส่วนครับครูก็มาเขียนก่อน A ต่อ B เห็นไหมลูก A ต่อ B เป็นหนึ่งต่อสิบครับครูก็เขียนอัตราส่วนหนึ่ง ต่อสิบ และ B ต่อ C ครับครูเขียนเชื่อมครับ B ต่อ C ครับมันกลายเป็นลูกเป็นสองต่อสามเป็นต้น เพราะฉะนั้นครับอย่างแรกที่เราควรจะทำครับอย่างแรกที่เราควรจะทำครับคือเชื่อม B เข้าหากันครับเชื่อม B เข้าหากันครับด้วยหลักการครับเชื่อมอัตราส่วนง่ายๆคุณครูครับเนี่ยหลักการเชื่อมอัตราส่วนง่ายๆคือทำ B ให้เหมือนกันก่อนครูก็บอกว่าครูเชื่อว่าหลายคนตอบได้แล้วเอาสองคูณอะไรดีครับเอาสองคูณห้าถ้าเอาสองคูณห้าตัวหลังก็ต้องคูณห้าเหมือนกันเพราะอัตราส่วนใดๆก็ตามถ้าจะเพิ่มต้องเพิ่มเท่าๆกันทุกตัวถ้าจะลดต้องลดเท่าๆกันทุกตัวเป็นต้นเพราะนะครับอัตราส่วนใหม่ของอัตราส่วนหลังก็จะกลายเป็นสองคูณห้ากลายเป็นสิบครับแล้วก็สามคูณห้ากลายเป็นสิบห้าครับเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่เรารู้แล้วครับ A ต่อ B ต่อ C ครับมันจะกลายเป็นหนึ่งครับต่อสิบครับต่อสิบห้าเป็นต้น ทันไหมลูกหนึ่งต่อสิบต่อสิบห้าเป็นต้น ทันนะคะ นะงงไหมเพราะว่า B เนี่ยกลายเป็นสิบเหมือนกันแล้วรวบยอดได้ครับกลายเป็นหนึ่งไม่ต้องไปยุ่งครับสิบเชื่อมแล้วตัวสุดท้ายเป็นสิบห้าอัตราส่วน A B C คือหนึ่งต่อสิบต่อสิบห้า แล้วโจทย์บอกว่าถ้าที่นั่งทั้งหมดมี หนึ่งพันสามร้อย ที่นั่งครับถามว่า กลุ่ม B มีที่นั่งอยู่เท่าไหร่ครูก็ไปดูว่าเฮ้ยคุณครูครับอัตราส่วนทั้งหมดเนี้ยมันรวมกันเป็นสองไม่ใช่สองดิ หนึ่งพัน สามร้อย ที่นั่งหมายความว่าคุณครู หนึ่งพันสามร้อย ที่นั่งแบ่งเป็นอัตราส่วนได้หนึ่งส่วน สิบส่วนและสิบห้าส่วน หนึ่งส่วนสิบส่วนและสิบห้าส่วนซึ่งหนึ่งส่วนสิบส่วนและสิบห้าส่วนรวมทั้งสิ้นกี่ส่วนครับตอบคือมีที่นั่งทั้งหมดยี่สิบหกส่วนครับถ้าคิดแบบรูปธรรมครับคือน้องก็แค่ทำไมลูกครับเอา หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยไปหารด้วยยี่สิบหกดู ว่าแต่ละส่วนมีที่นั่งกี่ที่นั่งโอเคไหมถ้ารู้ว่าแต่ละส่วนมีที่นั่งกี่ที่นั่งมันก็ง่ายแล้วอะนะนะเพราะอันแรกหนึ่งส่วนก็ตอบเลยอันที่สอง สิบส่วนก็เอาคำตอบมาคูณสิบอันที่สามสิบห้าส่วนเอาคำตอบมาคูณสิบห้ามันจะได้ที่นั่งของแต่ละส่วนทันทีอันนี้คิดแบบรูปธรรมครับครูลองคิดให้ดูง่ายๆแล้วกันนะสิบสาม หนึ่งเป็นสิบสามแล้วกันนะอ่ะก็เติมศูนย์ สองตัวไป สิบสามหารยี่สิบหกได้สองครับหนึ่งร้อยหารสองคำตอบคือแต่ละส่วนมีห้าสิบที่นั่งครับแต่ละส่วนมีห้าสิบที่นั่งครับ หนึ่งพันสามร้อย หารยี่สิบหกครับได้ห้าสิบที่นั่งหมายความว่าหนึ่งส่วนมีห้าสิบที่นั่งหมายความว่าที่นั่ง A เนี่ยมันมีอยู่ห้าสิบที่นั่งครับ เพราะว่าเอาห้าสิบคูณกับหนึ่ง ที่นั่ง B คุณครูครับห้าสิบนะครับที่นั่งคูณสิบเข้าไปกลายเป็นห้าร้อยครับห้าร้อยที่นั่งครับ และที่นั่ง C ครับสิบห้าก็เอาห้าสิบคูณสิบห้าปรากฏว่าได้เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบที่นั่งครับรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อย ที่นั่งโอเคไหมนี่คือหลักการหาง่ายๆหรือบางคนบอกคุณครูครับมีวิธีอื่นไหมผมไม่อยากใช้วิธีนี้ก็สามารถใช้อีกแบบหนึ่งอย่างที่คุณครูเคยสอนเลยก็คือกำหนดครับให้แต่ละส่วนมีมีค่าทำไมลูกเป็นตัวแปรเช่น หนึ่ง เอ็กซ์ ส่วน บวกกับทำไมลูกบวกกับ สิบ เอ็กซ์ ส่วน บวกกับ สิบห้า เอ็กซ์ ส่วนซึ่งสาม ส่วนสามโซนเนี่ยรวมกันเป็น หนึ่งพันสามร้อย น้องก็แก้สมการครับหาค่า x มาก็ได้คำตอบเหมือนกันนะสมมติแบบไวๆแล้วกันตึ๊ดๆๆๆมันก็กลายเป็น ยี่สิบหก x จะเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อย โอเคไหมย้าย ยี่สิบหก จากคูณไปกลายเป็นหารได้ x เท่ากับทำไมลูก x เท่ากับ ห้าสิบ แทน x เท่ากับ ห้าสิบ ในส่วนที่เราต้องการหาคำตอบมันก็จะได้โจทย์ข้อที่ถามว่ากลุ่ม B B B มีที่นั่งเท่าไหร่ก็ตอบเอ่อกลุ่ม B ก็ต้องกันง่ายๆห้าร้อยก็ตอบห้าร้อยง่ายๆไม่มีอะไรครับข้อนี้ก็เน้นไปที่เรื่องของอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนกลับไปดูหลายๆรอบนะครับเชื่อว่าข้อนี้มีโอกาสออกสอบด้วยนะคะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันข้อต่อ